บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายามมื้อแลงค่ะ เนี่ย เด็กๆ ก็อยู่เถียงนา ตรงนู้น เด็กๆ อยู่เถียงนากับยายจอยตรงนู้น นี่ข้าวค่ะ ข้าวกำลังงาม ข้าวกำลังงาม รอนั่นแหละ เดี๋ยวไปหา ดูผักยาย สวนผักยาย ยายเก็บพริก ก็อยู่กับยายจอยนั่นแหละ โพนบักเขือ บักหุ่งกำลังหน่วยใหญ่ตัวนี้ บักหุ่งกำลังสิได้ตำแล้ว เขือ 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 ใบอิหยัง ใบกะเพรา บักพริกข้างในค่ะ พริกข้างใน พริก พริกกำลังงาม บักหุ่ง ยายเก็บพริกอยู่ เด็กน้อยเรียกตามอยู่นู้น รังผึ้งหลวงค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ ว่านี่ดำๆ นี่ค่ะ ถ่ายเบิ่งค่ะพี่น้อง รังผึ้งหลวง ฮังบักใหญ่ เห็นบ่ นี่นี่ รังบักใหญ่ รังผึ้งหลวง ใกล้กับหม่องยายเก็บพริกเลยนี่ นี่ สวนพริกอยู่นี่ ต้นรังผึ้งหลวงอะ เห็นบ่ค่ะ นี่นี่นี่เห็นนะ นี่นี่ค่ะ โตกำลังมา ดอกหญ้าอะไร เดี๋ยวเหรอ เดี๋ยวหาดอกหญ้าให้ไหนดูดิมีไหม เหรอเหรอ อ๋อไปดูดิแม่ค่ะ ไปเก็บพาแม่ไปเก็บโอ้นี่ไง ดอกหญ้าเต็มเลยค่ะ ทุกคนนี่นี่นี่ จุนโตอยากได้ดอกหญ้านี้แหละนี่นี่นี่ นี่ เก็บให้จุนโตก่อนนะ จุนโตจะทาทำให้ดูเดี๋ยวพอโตจะพาเล่นให้ดูนะคะ ทุกคน นี่นี่ ดอกหญ้า ผู้ใดเล่นเป็นว่าค่ะสมัยน้อยๆเคยเล่นอยู่เด้ค่ะนี่ โตสิพาเล่นให้เบิงจ้า ได้เยอะไหมไหนด้วยเกียน นี่แม่เก็บให้
หนูทำไม่เป็น
อ่ะถือไว้ก่อนนะแม่ทำให้ ถือไว้ อ่ะถือไว้ไว้ฝากน้องด้วย ทับข้างบนสิ
ไม่ทำให้เงาจะทำไม่เลย
เออเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ น้อง นี่ อึ๊บ ทำได้ไหม ทำได้ไหม พริกนี่เผ็ดบ่นี่
นี่แหละเผ็ด
เออเจ้าว่าพริกนี่แหละเผ็ด พริกยายเก็บมา
แม่ไม่รู้
อ่ะไหนไหน แม่เทศให้เล่าเนี่ยแม่ เฮ็ดให้มันอันนั้น <laughs> เดากัน
มันจูบกันเหรอ
ดอกหญ้าเดากัน นี่แม่มาอ่อนไหมนี่
มันต้องเอาต้นกระติบเข้าตัว
ต้นอันนี้ล่ะเพราะมันเดากัน
ต้นกระติบข้าว
โอ้ยตาดูดิข้าวหยอดได้ดู
ไม่เฮ็ดว่าเป็น นี่ไงจะทำให้ดูอ่ะดึงข้างล่างอ๋อมันจะเด้ากันนะพี่น้องอ่ะดึบดึบดึงดึงขึ้นดึงลง ดึงขึ้นดึงลง เอออ๋ออย่างนั้นเหรอคะอ๋อเด้ากันดึบดึบ <laughs> มันเด้ากัน ไหน ไงโอ้เก่งจังเลยค่ะ
มันเป็นหูตาตาย
เออ ของกระต่าย
อันเอาตัวไปตายอยู่ในหน้าสามเทนก็แล้วดิ
มันกระดึบกระดึบกระดึบกันใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเนี่ยไปหมู
ดูที่มาเป็นหนอน
เอามันเป็นหนอนกระดึบกระดึบใช่ไหม
มันเป็นหนอนกระยุกยังไม่รู้
ทำให้ดู เอ
มันกระยุกตรงไหน
อกระเด้งขึ้นเด้งลงใช่ไหม <laughs> ดึงขึ้นดึงลง อ๋ออย่างนี้ค่ะโอเคค่ะ <laughs> ไปเดิน นี่ค่ะต้นมันนี่ ต้นดอกอันนั้นดอกหญ้า ปลาเขาสุดลูกหูลูกตา อู้นี่ค่ะแห้งหลายค่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยดอกหญ้าจนโตเต็มเลยนี่ลูก นี่ เต็มเลยค่ะ เห็นไหมนี่เต็มเลยข้างทางนี่ เห็นยัง <laughs>
ที่มันชอบบา
เออ มันหลุดเหรอ ไม่ทำให้ไปเดินไปเดินไปไม่ทำให้ ไม่เก็บทำให้ไปเดินมา
มันหลวมนี่มันหลวม
เออมันหลวม เอาดอกใหญ่ๆ กัดเถียงหน้ายายจอยหลกข้าว
ว่ามันทำแล้วว่ามันหาโมงแล้ว เขาจะบ่ขึ้นมาหามแซงมัน บ่ได้มังก็บ่ได้มัง
อันนี้มันหัก
ว่ามีเมียสาม
เหรอคะหักแล้วเหรอเดี๋ยวเอาใหม่
ต้องว่าเขาพูดกับ
ครับ ตากินหมดยัง ตาไปสไลเดอร์เรามันอันนั้นหลุดนะตูด อะไร อ่ะทำไม อ๋อทำงั้นเหรอ <laughs> เอ้า <laughs> เถียงนาหน่อย
เสียงอะไร
เถียงนายายหน่อย
เสียงอะไรตอนนี้
ฮะ
เสียงอะไรตอนต่อ
เอ้าเดินดีๆ
เสียงอะไร
อ่ะตาหันหน้ามาก่อนตา หันหน้ามา
ได้
แสดงเราเห็นหน้าแดงเรา
โอ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ ได้ไหมละตัว <laughs>
กินต่อกัน
อาจับเองครับ จับข้างหน้า
ไปแต่ที่ตรงนี้ตรงนี้
<laughs>
ต้องไปต่อ
ไปยายทำให้เดี๋ยวให้ยายทำให้เดี๋ยวให้ยายทำให้เดินไป
ไม่ได้ไม่
กกบักแตะ ต้นมักแต้มีคนเคยเห็นบ่ค่ะ
นั่นคือนกกัดแจ้
ตาจะพาไปไหนนะ พาไปดูต้นบักแต้
มันคือต้องกัดแกนะ
เออคือต้นบักแต้ ไปตาเดินไป ต้นบักแต้
แก
ไปเดินไปสิ โอ้มันจะตก ยายจ่อยถอนหญ้า ข้าว เดินมาทางนี้ที เดินไปทางนี้ทางนี้มีหญ้า ต้นบักแต มีไหมมีหมากไหม หมากมันอยู่ไหน หมากมันอยู่สูงเกินแล้วได้ด้วย อะไร มาเดินมา